สวัสดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับแนวกิน
เดี๋ยวดิ
แลงพี่น้องแนวกินแลง
ดอดอยู่ไหนดอด
กิน หมูกะทะพี่น้อง
โดนๆแกกิน
อภิธนาการ จากเสี่ยปอนด์มื้อนี้เสี่ยปอนด์มาเลี้ยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เสี่ยปอนด์ เสี่ยปอนด์มา รับรถครับรับรถมามาหารถครับพี่น้องผู้ใดมีรถมีล่า ก็ติดต่อเด้อเสี่ยปอนด์
ทำไมเอาผักลงหน่อยสิ
รถแต่ง
นั่นดีอยู่น้ำกันล่ะ
ไปครับเสี่ยปอนด์มาเลี้ยง
กระทะเอ้ยกระทะกระมังเหมือนไง
โอ้น้ำแข็ง
กับทีมงาน ทีมงานอย่างเฮา
คลิปสูตรเนี่ยปกติเนื้อที่อยู่ทางคุณ
โดนๆเทียกิน ทีมงานโดนๆเทียกิน
นี่ครับทีมงานทีมงานสอกินเกียง
โอเร็วเกี่ยวแล้วเนี่ย
พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้โดนโดนกินเทีย
หิวเหรอ
ตายใหญ่
พอนะ
นานๆที
นานๆที
เป็นตลกเลย
นี่ครับ
พูดอยู่วันนี้แหละ
นานๆที
มื้อนี้ก็มีปูอัดพี่น้อง
ครกเนี่ย
ปูอัด
ครกอยู่ในครัว
แล้วก็ เห็ด แล้วก็ปลาหมึกกรอบพี่น้องเนี่ย
เอ้าไม่มีจุ้งเหรอ
เห็ดเห็ดอหย่างเนาะเนี่ย
อยู่หน้าตัวเองน่ะ
กุ้งก็ข้างหน้าไงหมู
เออนี่น้องมันนะ
ทำไมเรามองไกลยังไง
แอนมาการหัว
นี่เขาเรียกว่ามองการไกลนะครับพี่น้องกุ้ง
มันอยู่ใกล้ไปมองไม่เห็น
บอก
เดี๋ยวครับเด้อนี่ครับกับผักนี่ครับผักอันนี้ครับผักนี่กินกับ
เดี๋ยวใจเย็นๆมันยังไม่สุก
ผักคล้ายๆผักกะหล่ำพี่น้องแต่ว่าแพงก็ผักกะหล่ำ
จริงหรืออยากกินจีอยากกินก่อน
ผักอันนี้แนะนำเลยพี่น้องนะ
กินเบียร์ก่อนไหม
สิห่อสิหยังนี่แนะนำเลยครับผักหยังให้เขาเอิ้น
สลัดแก้วไปเรื่อยๆสลัดสลัด
กะหล่ำแก้วบัก โอ้สลัดแก้วพี่น้อง
สลัด ขอย้ำอีกทีสลัด
ตัวนี้ สลัดแก้ว แซ่บเลยครับพี่น้องสลัดแก้วนี่ห่อ หน้าตกเอาลงมาหน้าตกแล้วได้กับเขา
อันนี้ให้คนให้หมาเลย
ห่อสลัดแก้วพี่น้อง
รู้สึกว่า ขวดเดียวเขา แต่รู้สึกว่ามันเปรี้ยวกว่าเก่าอ่ะ มันจะมันออกเค็มๆเผ็ดๆเลย ถ้าของปลอมของเก่า
หมักไว้โดน น้ำจิ้มราดพี่น้อง ห่อสลัด ผักกาดแก้ว นะครับ กาดว่า
สิ
ต้องผักกาดก่อน เอาปะ
บอก
สลัด กรอบหวานจ้ะ
ตอนนี้เนื้อ เน้นแบบ
เนื้อๆกัน
เนื้อเน้น
ครับพี่น้อง
เอา
เอาเอ้ลงเห็นหยัง แกลงเห็นหยังเอาคนเอาขึ้นได้
โอ้ยกินที่เลยแหละใส่ปลาธรรมดาขายไปสองอันสามอันเลย
เมื่อเพราะว่า หูปากของไร
เออ ใส่ไป
ต้องเข้าเลย
นี่อันนี้
ต้องใส่
แดง
เออ
ต้องใส่สายไง
ไฟเขาไง
อืม ก็คือสีไฟชมเลย ไฟเมียนอยู่
อืม
เรามากินเลย
อืม เกลือ
เจ็บขึ้นลูกหอยแม่
ดีกินหมูกระทะ เราต้องกินอาหารเม็ด มือนั้นคืออย่างส้มแซ่บอยู่
มันขนม <laughs> มันคอนเน่
ก็บอกขนมหนอกมันก็กิน
ไม่ได้ไม่เปรี้ยว
น้ำซุปได้ปะ
น้ำจิ้มมันไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว
อืม
เอาน้ำ
มากิน
กินนะ
ไม่ได้ตำน้ำซุป บ่บ่ไม่ได้ตำน้ำจิ้ม สูตร
โอ้แต่จำอีกเอามาพากันหายแล้ว นี่คือเทียนทอดปะ
สีสันสุดยอดเลยว่ะ สีสันน่าดูมากเลย
ร้อนไม่ใช่ มันเผ็ดร้อน
พอ
รอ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 
กินแซ่บๆนัวๆบาดเด้อ
หวานครับ ทำยังไงครับ
คำใหญ่ๆเด้อ
จะว่าอยากกินหมูแปดแล้ว
หมูกระทะพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
กดแชร์แล้วก็ไลค์กดแชร์แล้วก็ไลค์
สีสันน่ากินขนาดเลย
เป็นยังไงเป็นยัง
มักกดไลค์ใส่กดแชร์ ใจกดกระดิ่งกดติดตาม
คุณแม่จะอ้วกแล้วเหรอ
ให้นำในเด้อพี่น้องเดี๋ยว
แล้วเขาจิ้มเลยเนี่ย
กินได้ปกติเด้อบ่ต้องเก่งนะมันบ่เห็น
มีแค่มัน
จะยิ่งตรงมา
แค่เท่าไหร่
ทางนี้ ฮะ
อ่ะ
แค่แอร์
อ่า
แปดร้อย ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าวันธรรมดาเจ็ดร้อยถ้าแพ้
ขึ้นหนึ่ง
พัดลมเออ
ก็ติด
ห้าร้อย ถ้าวันธรรมดาสี่ร้อย
ฮะ
ปูอัด
มันพอได้ปรุงไหมคะ ก็ปรุงอะไรได้
ต้ม ถูกกาบ
เปิดคลิปล่าสุดนะครับเปิด เปิดคลิป
ตัวหนึ่งได้กินไอ้ซี่คนหุ่นแล้วว่าธรรมดาเด้
น้อง ตัวใหญ่บ่ตัว
โอ้แสดงว่าตัวใหญ่เติบเนาะ
เออ
ไม่ใหญ่บ่
แบ่งแล้วแบ่งอีก
ต้มน้ำสองหม้อ กุ้งตัวเดียว
บรรยากาศมันดีก่อน ไปมาอีก
มาอีกเท่าใส่
พอละมั้ง
แต่ว่ามันก็ต้อง
ไม่
มา
จอง
อย่าง
เออมาจากนี้มาเมื่อไหร่
น้ำแข็งมัน
จอง
มือนั้นก็แค่นี้ล่ะ
เยอะอะ มันกินน้ำไม่ได้น้ำหมด
แต่ว่าคนมันมาได้ห้าสิเนาะ
เออมีพัดลมมาไงนางติดหมอน
หมูกระทะ
เออมันบ่เปิดเนาะ
หมูกระทะกินหอดบาท
พัดลม
เก๋คือไม่เปิดพัดลมเนี่ย
พัดลมบ่เปิดไว้นะ
เออ โอ
ส้บายอยู่
สบาย
โอ
นั่งหอนนะ
อยู่
้ย
ฟังหอนกันหอน
เมียเจ้าสายตกข้าง
สู้ฟังอยู่ตอนไหนวะ
ไป
ก็ว่าอยู่มันคือ
กินหมูกระทะคือส่ง
เออใครเนี่ย
มันหอน
ฮ้อนแท้วะเด้
เออ
ไม่เปิดพัดลมอ่ะเก๋บอกอิ่มแล้ว
มันคือห่อนของห่อนเขา
ว่าอยู่มันคือหอน
บักยิงเตะปากบ่
เกลียด
เกลียดมันกดปัก
เก๋บอกอิ่มแล้วไม่สนใจแล้ว
เออ เออดิ
วาย
อือ
ส่งหอน
ก่อนกูจะเสีย
นั่นไป ได้ปลากดข้างปะ
ฝากไว้ก่อน
พอแล้วพอแล้ว
ฝากไว้
ได้ปลากดข้างตัว
ตัวนี้
ฝากไว้ก่อนช่วงนี้มันหนาว
เออ ได้โอ้ต้มยำยำแซ่บเลยล่ะ
คนนั่นเด็กคนรักมาขายดิ
สี่ปี
นวดเท่าไหร่ล่ะพอกับ
แต่ปัญหาเขาก็
ขยายเป็นอีกสี่ปีอีกสี่ปีก็เป็นไทย
มันจะหอดบ่
บ่มีบ่มีเงินไปโกะเขาเบิ่ง
มันจะหอดบ่เดี๋ยวถามชื่อน้ำมันหน่อยก็ได้
ขี่น้ำนิ่งหน่องเลยเฮียได้ขี่น้ำนิ่งหน่องอยู่
ผู้หญิงเดียวก็ไม่ถึง
นาย เพื่อสิได้ออกคุณนายกับสิเบิดงวดพอดี
ชอบรถไหนเป็นพิเศษ
ไม่เขาจะดูไททัน
ขี่ เอา
ไททัน
ขี่น้ำนิ่งหน่องมันคืออ้อมไกลแท้
ทำไมคิดจะไปเอาไททัน
ฮะ นิ่งหน่องนี่ว่าอ้อมไปการแล้วค่อยกลับไปพุ่นบ่ขอนแก่น
มันสวยดีเลยเลยราคามันเกิด พอเริ่มถึง
เหรอ
เป็นยังไง
ไททันมันไม่มีอนาคต
มันดีหรือมันบ่ดี ขายต่อบ่ได้ราคา
มันเป็นรถที่มีอนาคต
เขาบอกว่าเป็นตาซื้อ
ถามเสียปอน ถามเสียปอน
เขายิ้มออกเขาก็จัง
หารถที่มีอนาคตอยู่ตลอดมี
เขาก็จังไปเปลี่ยนเป็นเงิน
มีแค่ ตัวนี้มีพุทธขึ้นมาไม่แค่
อีซูซู
แค่ปอด
ปอดแบบ
วีโก้อีซูซูแล้วก็มาเป็นฟอร์ด
อันนั้นมันลดตลาด
อยากมันถือเลขเล่ามันขึ้น แสนสองโอ้เสียดาย ถ้าเอาคือจังตอนคลิปที่แรกแบบใส่แท้ๆ มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเหล็ก
มันออกง่ายมันออกง่ายไหม
ขั้นขั้นนี้เนาะตอดกระบะเนาะค่ะอยู่สามงวดก็ได้พวกเขาสิมาเอาเพิ่นว่า มาดิเออมาที่นี่ มาที่นี่โทรไปอีก อันเขาจ่ายให้แล้วสองงวดแล้วอีกงวดหนึงเดี๋ยวก็ได้มันสิโทรมาเอาอีก
แต่กินบ่พี่น้อง เออ
เขาได้เขาได้เงินมาได้ใส่ผู้นี้เขาไปจ่ายให้สองงวดนะ
เนื้อย่างเนื้อย่าง เขาดีครับ
เอาคุณนายบอกคุณเราออกลูกค้าไม่รู้
อันนี้ค่ะ
เราบ่เบิ่งดอก
บอกคุณยังไงแล้วบางที
อารมณ์ดีกระโดด เจ้าชอบ
เด้อไงน้อยเด้อ กบเกลือน <laughs> มาได้ไงน้อยเอิ้นแล้วกินเอิ้นแล้วกินหมูกะทะด้วย
ผู้ใดเอาเสร็จลงกินไปแล้ว
เออ
กินอะไรก็รอยัง
รอยังอีกคนอีกกินอยู่
อ่า โอ้ยนวดนวดนวด
ตักตักลงมา
ได้ตามเลยครับ
โอ้กินเสร็จกันพี่น้อง อ่ะครับ โอ้ปาด อิ่มเลยตัวนี้รุ่นนี้
งานงานข่อยพันแล้วอยู่เลยอีกสามสิบโตค่ะ
ปลา กินนี่แล้วก็เอ็ดท้อง
แล้วเดี๋ยวมันนี้ไป
<laughs> อิ่มเลย
มันบอกว่าทุ่มหนึ่งเลยว่าบอมื้อเช้าจะมาเอา มันจะโทรไปซ้อมอย่างเงี้ยโทรบอกข่อยบ่เล่นงานให้มัน
<laughs> เสียใจ โอ้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ผมแสบเลยครับโดนโดนกินเถื่อพี่น้อง
ว่าแต่
เลยต้องละเดินไหม
โอ้
นี่พี่น้อง กินเสร็จ
แล้วมันก็แตกตุ่ม
เน้นทั้งเสร็จพี่น้อง
ผักนี่หมดแล้ว
คือไว้แท้ เอาซุ่มว่ากำลังมาอยู่ใส่
ไปกันมาเออมาก
ค่ะ
ปฏิพัฒน์มาอย่าง
คาดว่าจังน้อยเนี่ย นั่งของจังน้อย
น้อยแมว
โอ้หมดยอดหนึ่งบอกมันมากเลย
สักน้อยแมววะ
แต่ปกตินี่ก็ มันคือว่ามันสิมาไวอยู่เดะนี่เพราะว่าปกตินี่มัน เพราะว่าปกตินี่มันสี่ทุ่มมันขึ้นมันเลิกสาม
วางนะขอย่างต่อ
จะมาง่ายไหมเนี่ย
บอกมันมากกว่า
ก็บอกแล้ว
ย่างจ้ะย่างขา ย่างขา เดี๋ยวก็มาให้กินเลย
กินทอง
เราอิ่มแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ว่าเราก็อยากกินเลย
เอาพี่น้องมานี่ก็เริ่มสิอิ่มกันแล้วครับบัดนี้นั่งเบิ่งกันแล้ว
เมื่อกี้ก็รู้
ครับกี่น้อยก็นอนเมฟเอเลดแล้วครับพุ่นละ
กูบ่รู้ว่า
กี่น้อยก็อิ่มครับกี่น้อย
ว่าเป็นหมอนขาง
<laughs> เริ่มอิ่มกันแล้วครับเอาคลิปครับคลิปนี้ก็เสียไว้
หาว่ามันแย่งกิน
ส่ำนี้ก็เด้อครับพี่น้อง
เป็นจะเสียบดักหันนี่เลย
คลิปก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ ถ่าย
นี่ยังไงดอกหมูแม่ของโล
กินหมูกระทะพี่น้อง <laughs> น่ากินแรง โดนกินเทือ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับผม